ขึ hora, or, ้นข so ้าขึ word, man, uh, ้นออกขึ้นข้าวให้เ้ยะการจับเระานใ้ให้ให้ให้ใ้ให้ให้ใหาใ้ให้ให้ใค้มห้ใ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 ห้าห้ใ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 หงให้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 ใหให้ให้ห้ ตัแลัอยู่ัดอยู่อ่ามันจะได้ยังลกเล่นดอคนที่ไรไม่ออกคุณสอ่ะสไม่น่ารักเลยอ่ะัดเงินก็แพงอะ ก็จริงๆโดยลักษณะการถูกซ้อมนะครับวันนี้เรามาปรับเรื่องของสภาพสนามนะครับ2ได้เรื่องเรื่องของกระบวนการนะครับมันทบทวนกระบวนการในเรื่องการเล่นนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีับเกณฑ์ที่ดีร่างกายถือว่าปรับสภาพได้นะครับการพักผ่อนก็ถือว่าโอเคนะครับโดยสภาพรวมวันนี้ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับก็ถือว่าดีกว่าสนามฟิลิปิีนด์นะครับเพราะในเรื่องของการฟื้นฟูเอง นะครับหลังจากที่เรากลับไปบ้านเราเนี่ยเราได้ทำอย่างเต็มที่น,นะครับมาถึงที่นี่เราก็ค่อยๆปรับกันไปในเรื่องของการเล่นนะครับแต่เรื่องร่างกายผมว่าดีกว่าฟิลิปปินส์แน่นอนอ๋อเ็าต้องค่อยๆฟื้นนะครับโดยโดยสภาพรวมเขาก็ดีขึ้นนะครับดีกว่าสัสปดาห์ที่แล้วนะครับโดยภาพรวมนะครับแต่ว่าในเรื่องของกระบวนการจริงๆเนี่ยเราก็ต้องรอนะครับรอว่าสักวันสองวันเนี่ยเขาดีขึ้นมากขนาดไหนนะครับแต่ภาพรวมผมว่าดีขึ้นครับ ก็ดีค่ะทุกคนก็ปรับสภาพได้เร็วขึ้นนะคะก็ไม่ได้มีอะไรที่มันต้องปรับแก้ไขมากมากเพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วก็สภาพร่างกายของแต่ละคนซึ่งทุกคนก็เหมือนกับกลับมาฟื้นได้เร็วมากๆสํสำหรับความรู้สึกวันนี้ก็สนามก็อาจจะต้องปรับเรื่องไฟนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วไฟจะต้องเปิดเดยอะกว่านี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหามากค่ะเพราะว่าวันจริงก็เขาจะปิดด้านนอกแล้วก็สว่างแค่ในสนาม